ถ้าเหยียบเข้าไปแล้วมัน โค้งปักเข้ามาที่ขาเนี่ยเอาเรื่อง ระวังนะ ฮะ ติดอยู่ตรงสันน่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราแบกกล้องเที่ยวอีกแล้วนะคะทริปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาพิชิตเขาช้างเผือกกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึง ไหนแล้วอะ
ชมวิวไง
จุดชมวิว
ก่อนถึงอุทยาน
จุดชมวิว ใช่ก่อนถึงอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะคะ โอเค อีก12 กิโลก็ถึงแล้ว นี่
อันนี้วันนี้เข้าจ๊อกกระดิ่งเลยไหมครับ
ได้ครับพรุ่งนี้พี่
อ๋อได้
ลงจากเขามาก็สามารถเอาไปใช้ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ อ๋อวันนี้ปิดแล้วเหรอครับ
ครับ
นี่นะ
ไม่ต้องซื้อนะเผื่อขึ้นไม่ไหวจะได้ไม่ต้องไปเนี่ย
ไอ้สติกเกอร์ผู้พิชิตเนี่ย
แต่ก็อยากจะนอนรออยู่นะ
อ๋อจริงเหรอครับ อ้าวทำไมเดินอ่ะจ๊ะ ตอนนี้อากาศประมาณ 22 องศา
อันนี้จะเล่นในรถก่อนแล้วก็ลงทะเบียนก่อนดี
จับได้ไหมครับ
มาเธอ
มันไม่รู้
ขออนุญาตเจ้าหน้าที่แล้ว
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
อธิบายให้ฟัง
ขอตั๋วค่าเข้าอุทยานค่ากางเต็นท์แบบคำขอรายบุคคลถือเลยนะ แล้วก็บัตรประชาชน ตังอีกคนละ400แต่ทีนี้เราจะ จ่ายแพ็กเกจแบบนี้เอาไปนะ คนละหนึ่งแพ็กเกจเป็นเป้สะพายหลังได้นะคะ ในแพ็กเกจ
อ๋อถนนด้านล่างนะครับ บรรยากาศดีมากครับวันนี้เราจะ พักกันที่ โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวไปติดต่อสอบถามกัน หาที่หลบลมกัน
ตามอาจารย์
ครับสำหรับวันแรกนะครับวันนี้วันที่18นะครับ พฤศจิกายนนะครับก็คือบรรยากาศดีมากตอนนี้ 4 โมงเย็นนะดูดิดูบรรยากาศดีมากเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะนอนกันที่โรงเรียนนะครับ เต็นท์เล็ก100นะครับเต็นท์ใหญ่200เนาะ ตามขนาดเต็นท์นะครับไม่ได้คิดเป็นคนนะคิดเป็นเต็นท์นะครับ กางตรงไหนก็ได้นะ มาจากสกลนคร อันนี้เหรอชวนพี่ดมนอนเนี่ย
ใช่ มันนอนได้สองคนโอ้โหเหลือ
อบอุ่นเลยนะเนี่ย ตอนนี้กำลังจะเดินไป
หาข้าวกินค่ะ
เที่ยวในหมู่บ้านนะครับก็คือ เดินจากหลังนี้ไปเลย
น้องว่างคนนี้น้องไปเป็นแบบให้
บอกเลยบอกไอ้ เกียรติเลย เกียรติ
ว่าอย่างนี้เป็น
จริงเหรอ
จ้ะ เอาวันไหน
นี่บรรยากาศ ตอนกลางคืน ที่พักของเรา วันแรก พรุ่งนี้ขึ้นเขากันนะครับ
เก็บรุ่น นั่งคุยกันทั้งคืน โอ้ยวัยรุ่น
มันมีสองแก๊งกันเลย <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:30นะครับกำลังเตรียมตัวกันเก็บของกัน
เดี๋ยวลมมาสังกะสีก็บึ้ง
<laughs>
โอ้หลวงพ่อไปกดแล้ว
ตอนเช้าเราก็มา เก็บเสบียงกัน
20 40 60 บาทที่คิดง่าย นี่สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียน ลงทะเบียนเสร็จ ลงเอ้ยไม่ใช่ดิรายงานตัว รายงานตัว
ไปรายงานตัวกัน
8 โมงแล้วจ้ะ รถพุ่มพวง
อันนี้เอาไปขายข้างบนนะครับ ชิ้นละ
ชิ้นละบาทวิ่งชิ้นละ5
5บาท
บาท
<laughs> ชิ้นละ5 บาท อย่าลืมพกบัตรประชาชนมานะครับ ต้องเอาบัตรประชาชนตัวจริงมานะ
บอก
บัตรประชาชนเอามายังบัตรประชาชนอ่ะ โอเคครับ
อืม
ไป บรรยากาศระหว่างรอ ขึ้นเขานะครับ
เอาสีลงนะเฮา
ตรงไหนว่าง ฮะ
พี่เขานั่งไม่ได้
ตุ๊บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาลูกเมื่อคืนเนี่ยบาท
ไอ้นี่เผื่อโดนบินไปได้ไง
ลมแบบแรงหลับหลับตื่นตื่นเดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้กำลัง
ก็เสียงสังกะสีเดี๋ยวก็เสียงหมาหอน
เริ่มเดินกันแล้วนะครับเป็นเวลาเท่าไหร่
แต่ก็ไม่ร้อนเท่าหมาหอนนะหมาหอนแบบ
ไม่มี 8:38 นาทีนะ
ถึงกันกี่โมงเมื่อคืน
กลุ่มแรกไปแล้ว อันนี้กลุ่ม2ป่ะ
กำลัง
บรรยากาศแรกๆก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับดู
หนาว หนาวมาก
หน้าตาแต่ละคนนะ แล้วเราก็จะไปดูอีกประมาณ5 กิโลหลัง <laughs> เอา2 กิโล8 กิโลเราจะนับจากป้ายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มีลมแรงมากครับ ข้างบนน่าจะแรงน่าดู โอ้แค่นี้ก็มีต้นสนแล้วอ่ะ เนี่ย
เขาก็ไปไม่ได้
ตรงนู้นก็ใช้บัตรปะ
ครับผมบัตรประชาชนครับ
อ๋อบัตรประชาชนต้องพกมาด้วย เรา จะเดินเกาะกลุ่มกันครับ จนถึงป้าย
แล้วพอหลังจากป้ายอะ ฟรีสไตล์ได้ใครเดินเร็วก็ไปก่อน ได้นะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่เขาก็จะรั้งท้ายเพื่อเช็คให้ครบนะครับบางคนแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็จะเดินช้านะส่วนใครที่เดินเร็วก็ไปก่อนเลยครับ เส้นทางก็เริ่มแบบ ดูเป็นที่เป็นทางแล้วนะครับ เพราะว่าของเรานี้จะเป็นกลุ่มที่10แล้ว
ไม่ใช่
ที่เดินนะครับ ทางก็เลยแบบอันนี้ไม่รกมากเท่าไหร่ แต่กลุ่มแรกๆกลุ่ม5กลุ่มแรกอาจจะแบบ ใบไม้เยอะนะ
จะลงแล้วเหรอคะ
เราเดินมาประมาณ 1.5 กิโลนะครับจากป้าย8 กิโลที่หมู่บ้าน
จะลงกันแล้วเหรอ
อันนี้จะลงแล้วเหรอครับ
เด็กหญิงปิยพรมาค่ะ
เอ้า <laughs> ทำไม กำลังจะหันไป โอ้โห กำลังไม่ยิ้มเลย ไปกันต่ออีกกี่กิโลเนี่ย อีก7 กิโล หลังกิโลเมตร
โอ้
2.5 นะก็จะเป็นทางลงเดิน ชันๆลง ถ้าฝนตกก็ลื่น ลื่นมาก ถึงจุดที่2แล้วนะครับ
ถ้าไม่มีกระเป๋าอันนี้เดินชิวด้วยเนี่ย ไม่มีกระเป๋าไหนไอกระเป๋าที่เอามานี่
เป็นไงไม่เห็นเหนื่อยเลยใช่ไหม
ใกล้ถึงแล้ว
อ๋อโอเค ใกล้ถึงไหน
นู่นพี่โดมที่เราจะนอนอ่ะนู่น
ไม่ใช่นู่นอยู่ทางนี้ ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่ออีก5 กิโลนะครับเพิ่งถึงจุดแรกนะครับยังไม่เจอทางชันเลยรอบนี้ถือว่าเตรียมตัวมาดีนะครับได้ออกกำลังกายกันตอนไปภูกระดึงไม่ได้ออกกำลังกายเลย ฮะ <laughs> เป็นไงล่ะเกียร์ slow เกียร์ slow โอ้
โห วิวไหม
เป็นไง วิวสวยมาก
แค่เนินแรกนะเนี่ย
เนินแรก4 กิโลนะครับ ที่จะเริ่มชัน
เป็นไงสดชื่นเหนื่อย
ตอนนี้เดินกัน2 คนแล้วนะ
ใช่เดินกันสองคน
เพื่อนก็ไปข้างหน้ากลุ่มหนึ่งข้างหลังกลุ่มหนึ่งนะครับ
เพื่อนไปหมดแล้ว
เราอยู่กลุ่มกลางนะ อากาศเย็นนะเดินไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ ต้นไอ้นั่นอ่ะ
มีวิวให้ชมระหว่างทาง ถ้าเป็นสันหนอกจะอยู่ในป่าอย่างเดียวเลย อันนี้เดินสบายอยู่นะครับเขาช้างเผือก แต่จองยาก ไม่ใช่จองยากจองยากเพราะอะไรคนเยอะใช่ไหม
ใช่
คนจองเยอะนะครับ
คนจองเยอะ
มันจะเต็ม
จองยากเดินง่าย มีอยู่จริง
เดินง่ายไหมยังไม่ถึงเลย
มันก็ง่ายอยู่
โอ้วิวกำลังสวยเลย ไปกันต่อนะครับ 4.5 กิโลแล้ว อะไรนะตรง ป่าเยอะระวังตะขาบนะครับมีตะขาบด้วยนะ
ตะขาบตัวเบ้อเริ่มเลย
เมื่อกี้ ดูเบลอเลย ถ้าเหยียบเข้าไปแล้วมัน โค้งปักเข้ามาที่ขาเนี่ยเอาเรื่อง ระวังนะ กลัวเธอเหยียบไง
ฮะ
เนี่ย โดนด่านเนาะ
เซเว่นเคลื่อนที่
เซเว่นเคลื่อนที่นะครับเย็นเจี๊ยบ
เซเว่นเคลื่อนที่เย็นเจี๊ยบ
ไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปดัน ลูกนี้กัน ตอนนี้เรากำลังจะถึง ยอดเขาชะมด ใช่ไหม วิวดีมาก ท่านเหนื่อยมาก ยอดเขาชะมดจริงๆด้วย นี่นะครับ พักกันก่อน เป็นไงเธอ
เหนื่อย
<laughs> เนี่ยมากินโค้กเย็นๆตรงนี้ก่อน ตรงนี้ห้องน้ำระหว่างทางครับนี่ห้องน้ำระหว่างทาง เผื่อใครปวดฉี่หรือ สุขะ
ปวดฉี่
เนี่ย พักก่อนดันเนินเนี่ย ก่อนดันเนินช้างน้อยเนี่ย ทำไมสภาพคุณไม่เหมือนภูกระดึงเลยอ่ะ ฮะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยอะ
<laughs> ไม่เหมือนภูกระดึงเลยอ่ะ
บรรทุกหนักเกิน
เราดันเนินกันขึ้นมาแล้ว ถึงลานกลางเต็นท์แล้วนะครับค่อนข้างจะเร็วอยู่นะ
โห นอนอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว มาทำอะไรกันก่อน สบายเกินไป อืม โอ้ยถึงแล้วเว้ย
ฮะ
อ้าว
อาจจะเรียกจอเด็ดด้วยเหรอ ติดกระเป๋า ห้องน้ำ4ห้องนะครับ
ไม่ได้วิดีโอต้องมาข้างหลัง
โอ้ย
ถึงแล้ว
หนุน
โอ้
ฮะ หลบลมไง
ลงก็ลงล่างนี่
ตอนนี้
หลบลมเลย
เอา
ถึง
นี่เหรอ
ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวกางเต็นท์กันต่อ
แต่พี่โดมเอาข้างบนคนเดียวเลย
เปิดร้านขายของนะครับ
ร้านขายของ
เปิด
ก็จี
ร้านขายของนะ
ก็จีซื้อมาอันละ10 บาทแล้วน่าจะขายละ30 บาท
เริ่มเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่ง
ไปเหรอ
กำลังมา อยู่ข้างบนนู่นนะ
เอาเดี๋ยวน้ำมันเดี๋ยว
อันนี้เป็น แก๊งเรา หมูกรอบหมูกรอบขอหมูกรอบนะครับ10 เต็นท์ของเรา
ต้องการ
บ่ายโมง บ่ายสามบ่ขึ้นไปทางนู้น
เราขึ้นไปบ่ายสาม
มันถึงนู่นไหมถึงนู่นไหม
ถึงค่ะ
ปลายนู่นบ่
ไม่ ถึงสันนี่ถึงนี่ไม่ใช่โน้นนะนู่น
อ๋อถึงแค่สันตรงนี้
อ๋อนี่ สินค้า
โอ้หมูกรอบ หมูกรอบมีหมูกรอบด้วยนะครับ <laughs> หมูกรอบ
แคบหมู
แคบหมู อันนี้เสบียงของเราแล้วก็น้ำที่แบกขึ้นมานะครับ กินข้าวอีกไหม
โอ้ข้าวเต็มเป้เลยนะ
แคบหมูไหม
โอ้เราเดินเร็วเกินเดินง่ายเนาะ เดินง่ายไม่เหมือนไปสันหนองวัวเลยอันนั้นเดินจะท้อเว้ย
อันนี้มันนี่ไงมีนี่ ลงตรงนี้เนี่ยช้าหน่อยแค่นั้นเลยเนี่ย แต่มันที่พักน้อยเนาะ
ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3 โมงนะเราจะ เริ่มขึ้นยอดเขาช้างเผือกกันนะครับ ทุกคนเริ่มไปรวมตัวกันแล้ว ขึ้นยอดเขากันครับ บ่าย 3 โมงรวมตัว เจ้าหน้าที่เริ่มขึ้นแล้ว
ฟังเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ขึ้นลงตั้งแต่ 5 โมงถึง 5 โมงครึ่งครับ แต่งกายให้มิดชิดครับไม่ให้มีไส้อะไรครับ เอาหน้าเดินขึ้น
เพราะเราเดิน ไม่ค่อยจะมีแรงแล้วจะนำเขาอีกนะ
พี่จับส่งเส้นแล้วก็ส่งตัวขึ้นไปแล้ว
นี่ครับผม
ครับ
เดี๋ยว พี่เข้าบ่อยครับ ขึ้นมา ตั้งผมจะแบบ
ขึ้นมาดิ เดี๋ยวขึ้นไปให้ เดี๋ยวขึ้นมาเรื่อย
ๆต้องขึ้นมา
ทีนี้แล้วก็ลงมา เดี๋ยวไป มันน่ากลัวอยู่นะผมก็กลัวกัน
ขอบคุณครับ
ที่มีอยากเลย
ผ่านแล้ว สวยมาก เหนื่อย คือโชคดีมาก ที่เราได้ขึ้นนะครับ มันขึ้นเฉพาะตอนเย็นเนาะ คือถ้าตอนเย็นเนี่ย หมอกมันปิดอะ เจ้าหน้าที่ก็ไม่พาขึ้นนะ เพื่อความปลอดภัย เมื่อวานมันปิดจริงครับที่เรามา ฝั่งหนึ่งหมอก เพื่อนๆผมน่าจะ อยู่บนยอดไปแล้ว นี่ยอดเขา มาถึงแล้ว เพื่อนเราอยู่ข้างบน เมื่อวานไม่ได้ขึ้นกันใช่ไหมใช่ไหมครับ เมื่อวานเขาว่าฟ้าปิด
กลับไปแล้วนะเนี่ยท็อป
ฮะ ติดอยู่ตรงสันน่ะ
นึกว่ามันท็อปบินโด
บินอยู่แบทไปซอกก่อนเลย เหลือก้อนหนึ่ง
กระโดดลงไปเก็บเดวอยู่
ยังไงเบิร์ดหรือว่ามีแนวชาร์จอยู่
มีอยู่
อ๋อเพราะว่ามื้อเช้านี่
เที่ยวกันแล้วลุงตุ๋ยอยู่ เที่ยวกันลุงตุ๋ยอยู่
เขาเรียกว่าอะไร
โอ้ไม่เหนื่อยเลยมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
อยู่ว่างๆก็ทำเป็นความทรงจำ
ถ่ายรูปอยู่ยัง
ยัง
นี่เรากำลังลงเขานะครับ อ๋อนี่ถอยหลังลงนะครับ <laughs> แก๊งนี้ถอยหลังลง มองเห็น
จับเชือกไว้สองเส้นแล้วพี่ เชือกสองเส้นครับ ขวาก่อนครับ งั้นก็ได้พี่ งั้นก็ได้แล้วก็ขวาพี่หย่อนตัวลงมาเลยพี่ผมจับเท้าพี่ให้ครับผมปล่อยขาไปเลย นะครับพี่ อันนี้นะ
โอ้ รอดแล้ว <laughs> โอเค สนุกสนานกันเลยทีเดียว ตรงนี้ต้องถอยหลังลงนะครับ แต่วิวสวยมาก ดูดิ ลงมาถึงกันแล้วนะ เป็นไง ตอนนี้ก็
กี่โมง
5 โมง
5 โมงแล้วเหรอ
5 โมงแล้วเราขึ้นไปบ่าย 3
บ่าย 3เจ็บเท้ามากเลย
ไม่กินข้าวเย็นบ่5 โมงบ่5 โมงเย็น
โอ้เดี๋ยวมันก็มืดแล้วเนี่ยท็อป
อีเดียป่ะ ไฟเราเยอะ มีแต่การไฟฟ้า
โอ้รุ่นหน่อยมันดีเนาะ แบตโดนรุ่นหน่อยมันดีมันชาร์จได้ มันชาร์จกับ power bank ได้
นี่ครับชาร์จกับ power bank
ของผมมัน ตั้งแต่รุ่นของผมไปนะมันชาร์จต้องชาร์จกับไฟ 220
อ๋อทำที่เอ็นพี่หมดว่ามีเราชาร์จบอล
นึกว่าแบกอินเวอร์เตอร์มา
โอ้ยข้างล่างอ่ะบอกพี่ดมอยู่
มันเสียบด้วยกันไม่ได้
ข้าวเหนียวเราไปไหนหมด
สวัสดีตอนดึกๆนะคะ ตอนนี้ก็จะ2 ทุ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเข้านอนกันละ ข้างนอกลมแรงมากมาก <laughs> วันนี้ก็ เพลียเต็มที่แล้วนะคะ กิจกรรมก็คือทำทุกกิจกรรมจริงๆ วันนี้ก็คงจะต้องนอนจริงๆแล้วค่ะ ไว้พบกันตอนเช้านะคะทุกคน นอนกันเถอะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราขึ้นมายอดเขาเลยนะ ลอดลูกช้างนะ อะไร เหนื่อยด้วยเหรอครับ
ยอดเขา
<laughs> คือมาทำอะไรก็ไม่รู้ คน สวยสวย
คุ้มที่จะเหนื่อย ไหมพี่โดม คุ้มที่จะมาไหม
ต้องยืนพักเหนื่อยสักหน่อยถึงจะคุ้ม ผู้ร่วมชะตากรรมโดนหลอกขึ้นมานะครับ โดนหลอกขึ้นมา เท่าไหร่นะ8:30 8:40นะ เรากำลังจะเดินทางกัน9
9 โมงอ่ะ
โมงคือห้ามเกิน9 โมงอ่ะ เราก็
คุณเกียรติเต็นท์อยู่
เลยอีกเต็นท์หนึ่งนะครับ เข้ากล้องนะ เข้ากล้อง
ว่าจะไม่
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกันแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
<laughs> เริ่มเดินทางกันครับ กลุ่มสุดท้ายกันเลยทีเดียว
ยังไม่ท้าย
เดี๋ยวอย่าพาไปอย่าพาไปอย่าพาไป เราขอไทยนะ อย่าพาไปอย่าพาไป
ให้ไปเถอะ
อันนี้นักวิ่งเทรลไปแล้วนะครับ
มากันแล้ว นักดันดอยมาแล้ว ลุงหมดไอ้ลุงโดมก็ดันหลังอยู่ <laughs> มันจุก เย้เห็นหน้าป้ายแล้ว บ๊ายบายเขาช้างเผือก
บ๊ายบาย พบกันใหม่ปีหน้า
พบกันใหม่ปีหน้าหรือปีไหน พอแล้ว